สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้จะมาทำน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่กำลังฮอตฮิตกันมากเลยนะคะ เพราะว่ามีงานวิจัยที่บอกว่าสามารถต้านโรคโควิดได้ 100% ค่ะ แต่ว่าเป็นการทดลองที่อยู่ในหลอดทดลองนะคะ คือยังไม่ได้ทดลองกับคนหรือสัตว์นะคะ เลยยังไม่ได้เชื่อมั่นได้ 100% แต่ว่าเราดื่มไว้ก่อนนะคะ อย่างน้อยๆก็เสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ นำกระชายที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ยนะคะนำมาล้างทำความสะอาดให้ดินอะไรเนี่ยออกไปให้หมดก่อนในช่วงแรกนะคะ วันนี้ที่เราใช้เนี่ยก็ประมาณ 2 ขีดนะคะ ซื้อมาแค่ขีดละ 10 บาทเท่านั้นเองค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาล้างก็ถูๆเขาแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าในช่วงแรกเรายังไม่ได้ล้างอะไรมาก แค่เอาให้คราบดินออกไปจากตัวเขาก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาขึ้นไปตัดออกเป็นทีละชิ้นนะคะ พอล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็นำขึ้นมาเพื่อมาตัดออกเป็นทีละรากนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยตรงเง่ามันตรงข้างบนนะคะ ก็นำมาใช้ได้นะคะ แต่เนื่องจากว่าเง่าเนี่ยมันจะมีรสเผ็ดร้อนแล้วก็ขมด้วยนะคะ เราก็เลยจะไม่ค่อยอยากเอามาใช้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถแก้โรคปากเปื่อยหรือว่าโรคลำไส้อักเสบได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะนำมาใช้ด้วยก็ให้ปอกเปลือกแล้วก็หั่นๆรวมไปเวลาที่เราไปปั่นได้เลยนะคะ กระชายเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ มีสรรพคุณเหมือนโสมเกาหลีเลยล่ะ แต่ว่าไม่มีข้อเสียเหมือนโสมเกาหลีเนาะ โสมเกาหลียังมีข้อเสียบ้างนะคะ แต่ว่าสรรพคุณของกระชายไทยเนี่ยเยอะจริงๆนะคะ เช่น ป้องกันผมหงอกก่อนวัย ช่วยทำให้ผมดกดำ บำรุงหัวใจ ช่วยปรับสมดุลความดันโลหิต แล้วก็ยังช่วยบำรุงตับไตให้แข็งแรงด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญยังป้องกันโรคกระดูกพรุนด้วยนะคะ ถ้าผู้หญิงดื่มติดกันตลอดเนี่ยยังสามารถช่วยป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูก แล้วก็มะเร็งเต้านมได้ด้วย ถ้าเกิดเป็นผู้ชายดื่มประจำก็ป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากได้ด้วยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำมาล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงค่ะ โดยรอบนี้เนี่ยจะต้องตั้งใจขัดให้สะอาดหน่อยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะนำไปปั่นกันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะบางคนบอกว่าให้ขูดผิวของตัวกระชายออก อันนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากขูดผิวมันออกก็ค่อยๆล้างถูๆแบบนี้ค่ะ ล้างทีละชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ถูดินอะไรออกไปให้สะอาดเลยค่ะ อันนี้เราจะล้าง 3-4 น้ำ 5 น้ำอะไรก็แล้วแต่เลยนะคะ ล้างจนน้ำใสเลยอะค่ะ พอเราดูว่าสะอาดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแช่กระชายกับเกลือนะคะ เนี่ยค่ะใส่น้ำแล้วก็นำเกลือใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะแช่ไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ พอครบเวลานะคะ คราวนี้เราก็นำขึ้นมานะคะ แล้วก็มาตัดส่วนปลายรากนะคะ ออกเพราะว่าเราจะไม่ใช้ในส่วนนี้นะคะ ก็ค่อยๆตัดแบบนี้เลยนะคะ เวลาเราจะทำน้ำกระชายนะคะ เราก็สามารถทำได้ทั้งเอาไปปั่น หรือจะเอาไปตำนะคะ หรือว่าจะนำไปคั้นด้วยเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากนะคะ เป็นแบบสกัดเย็นนะคะก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครที่จะเอาไปตำหรือว่าไปปั่นนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ มันจะได้สะดวกเวลาตำก็ตำง่าย หรือว่าเวลาไปปั่นก็จะได้ง่ายกับเครื่องปั่นแต่ละชนิดนะคะ เพราะกำลังไฟไม่เท่ากัน แต่วันนี้ของเราเดี๋ยวเราจะนำไปปั่นกับเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากนะคะ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เราใช้กระชาย 2 ขีดนะคะ ก็จะทำน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวออกมาได้ประมาณ 2 แก้วนะคะ คือจริงๆแล้วเราอยากให้ทำสดๆกินทุกวันดีกว่า เพราะว่าก็ไม่ได้ทำยากอะไรนะคะ กระชาย 2 ขีดนะคะ ก็จะสามารถได้น้ำตัวที่เป็นหัวเชื้อแบบนี้นะคะ ประมาณ 80-100 ml ค่ะ ส่วนกากกระชายนะคะ ถ้าใครไม่อยากทิ้งนะคะนำกากกระชายเนี่ยเอาไปโปะตรงเข่าหรืออะไรที่เราปวดนะคะ มันจะช่วยบรรเทาปวดได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราได้หัวเชื้อน้ำกระชายมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้น้ำกระชาย 50 ml นะคะ ต่อ 1 แก้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ น้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาวอันนี้เราคั้นสดเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แต่ถ้าใครที่ชอบหวานกว่านี้ก็ใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะกำลังดี แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทานหวานน้อยๆ แค่เอากลิ่นอ่อนๆนะคะ แล้วก็ความหวานอ่อนๆของน้ำผึ้งก็ใช้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ให้ถึง 350 ml ค่ะ น้ำกระชายที่ได้นะคะ เราจะนำไปแช่ตู้เย็นให้เย็นแล้วค่อยทาน หรือว่าเราจะทานกับน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ทานได้เลยตอนนี้ก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ น้ำกระชายคั้นใหม่ๆสดๆนะคะ ทานกับน้ำแข็งเย็นชื่นใจมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ที่ออกมาเนี่ยรสชาติจะพอดีนะคะ ไม่เผ็ดร้อนจนเกินไปด้วย น้ำสมุนไพรนะคะ กระชายน้ำผึ้งมะนาว ช่วงนี้ทานแล้วต้านโควิดทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ อย่าลืมลองทำทานกันนะคะ อร่อยชื่นใจค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ